Ba dee da ba
ญ้อนกินข้าวนะบ่กินกาแฟตาเทิบๆอยู่นี่
เอาไปกินกาแฟแม่
<coughs> จั่งว่าแต่จักหน่อยก่อน
เคยผู้สาวเพื่อนางรอง อยู่กลางเมืองทองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใหญ่นี้ ถนนหมายเลขสองสี่ บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฝังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมูข้างทางที่นั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้ง ในครั้งนั่งรอลูกค้า เกือบปีแล้วไอ้บ่มา นั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจังได หรืออายมีใครครอบครอง น้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ ผู้สาวอุบลยึดใจ หรืออายผู้ชายใจดำ วอนมนต์ครั้งเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี มาทวนความจำ เข้าคุก ผิดแล้วเดี๋ยวให้พี่บรรจงศิลป์ลงก่อนค่ะพี่ดาวเอาเอาพี่ดาวขึ้น
ดาวจะขึ้นแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะพี่พรชัยพี่บรรจงศิลป์ลงแล้วให้พี่ดาวขึ้นค่ะ
พี่ดาวมาแล้วบอก
จ้ามาแล้ว
โอเคโอเคพี่ลงเลยเด้อ
เดี๋ยวพี่บรรจงศิลป์ลงพี่ดาวขึ้นเด้อ พรชัยสวัสดีค่ะ เป็นจังได หรืออายมีใครครอบครอง น้องเป็นนางรองชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ สาวอุบลยึดใจ หรืออายจะได้ใจ ดำ วอนลงกลางเส้นทางสองสี่ อายคนนี้หวนคืนมาทวนความจำ ผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายนางรอง ผู้บ่สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายอยู่นางรอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาแล้ว ดาวมาแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะ
แปดล้าน love แปดล้านหัวใจยี่สิบล้าน love ขอบคุณมากค่ะ
คนชัยค่ะ
สวัสดี
ร้องไปร้องไปเดี๋ยวพี่เตรียมกาแฟก่อน <laughs> พี่เพิ่งโกยโกยหิมะเสร็จโอ้ยหิมะเยอะมาก
โอเคจ้ะ โอ้ยเมื่อวานน้องกินกาแฟห้าแก้วน้องได้นอนตีหนึ่ง
วันแก้วเดียว
นอนไม่หลับเลย
<laughs>
พี่ปีมสวัสดีค่ะ
พี่เปรมดีจ้า โอ้โห
ครบแป๊บหนึ่ง นาแซงนีออน ร้องเพลงนี้กัน
Ba-dum-ba-dum, bum, bum, ba-dum, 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 bum, bum, ba-dum, ba. Ooh, ooh.